สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 11 ตุลานะครับ 2567 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Honda BRY สาขาอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่1คันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยเลยนะครับ ตะกร้าหน้าของแท้ใบละ 206 บาทนะครับ ส่วนกันลาย 140 บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาตะกร้ากันลายนะครับ สำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 นะจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ตอนนี้ราคาเงินผ่อนนะลูกค้าเครดิตดีนี่สามารถจ่ายรับรถอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะครับ เงินผ่อนนี่ ของเรามีส่วนลดนะฮะช่วยเงินดาวอยู่ประมาณ 7,000 บาทนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะครับ ส่วนเงินสดนะฮะสำหรับเงินสดราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงิน 2024 นะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะครับคันนี้ก็ตรวจเช็ครอส่งมอบลูกค้านะครับ ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะแต่ว่ามาซื้อที่อำเภอกระสังนะฮะลูกค้าบอกว่า ถูกใจในราคานะฮะที่ร้าน Honda BRY สาขาอำเภอกระสังนะก็เลยขับรถจาก อำเภอบ้านด่านนะฮะมาซื้อที่อำเภอกระสังครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับผมนะร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็ เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ 47,900 บาทนะเงินผ่อนเครดิตดีจ่ายรับรถ 350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับทุกวันนี้ก็ออกง่ายนะฮะบัตรใบเดียวนี่ออกได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอกระสังนะครับร้าน Honda BRY นะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบทน แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็แนะนำเวฟ110เลยนะฮะประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำเงินนะฮะสวยมากนะครับ ใส่ตะกร้าใส่กันลายไปนี่สวยเลยนะครับ สำหรับรถใช้งานนี่แบบนี้นะฮะใช้ดีใช้ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ราคาเงินสดก็ 47,900 บาทนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีจ่ายรับรถ 350 บาทนะครับ บัตรใบเดียวนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน Honda BRY สาขาอำเภอกระสังนะครับ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากรู้ราคานะฮะ อยากรู้ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็กดติดตามไว้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ